ยังไม่รู้รสเลย
เอ้า ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้
เออกินอยู่กินอยู่โอเค กินกันไปก่อนนะ เดี๋ยวเห็นค่าเราเมื่อไหร่ค่อยเรียก <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางกัน นะครับ ถึงไหนแล้วนะสมุทรเหรอ
ธรรมศาสตร์รังสิต
ยังเลย เอาเหรอ
ไม่ใช่แต่เราไม่ได้ไปทางนั้น
อ๋อปทุมปทุม เพิ่งถึงปทุมเอง เดี๋ยว ขอบอกกันนะครับทริปนี้นะฮะเราเน้นมันนะครับ นะอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกัน นะ <laughs> ดูไขข้อด้วยนะ อยากให้มีส่วนร่วมกันนะมาแล้วแบบว่า อย่าแบบ อะไรอ่ะบางคนถ่ายรูปเหรอ ยืนดูอะไรอย่างนี้มันไม่หนุก นะ มันไม่หนุก มันต้องมันไปด้วยกันนะครับนี่ปยานี่ปยาสัญญากับไว้แล้วว่าจะเล่นทุกอย่างเลย <laughs> ตอนไหน นี่ได้อะไรกันมีเหนียวหมูเหรอ ข้าวเหนียวหมู
หมูฝอยเหรอพี่หมูฝอยกับหมูทอด
อ๋อ
เบียร์พี่แต่หมูทอด ไก่จริงง่ายกว่าไหม ไก่น่าจะง่ายกว่าแต่ตัวโดนรักไง